ครับก่อนที่เวลาจะเดินไปนะครับ ก่อนที่เวลาจะจับนะครับ ผมขอพูดอะไรสักนิดนึงครับ มันเป็นเรื่องที่น่าน้อยใจนะครับ ว่าที่ทุกคนในวันนี้ครับ มีแรงบันดาลใจครับ และมีความคิดที่อยากจะสร้างการเปลี่ยนแปลง เราได้ขึ้นมาพูดบนเวทีนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ และไม่ใช่ทุกครั้งหรือทุกเดือน หรือแม้แต่ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ทุกวัน แต่ทำไมเราได้เวลาในการพูดแค่ 7 นาทีครับ มันเป็นเรื่องที่น่าน้อยใจมากครับ ทุกท่านครับ ปรบมือหนึ่งครั้งครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง สิ่งนี้ครับคือการเรียกสติของนักเรียนตามสไตล์ครูไทยถูกไหมครับ ทุกท่านอาจจะรู้สึกง่วงนอนถูกไหมครับ แต่ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ พยายามนิดนึงครับ พยายามตั้งใจฟังผมนิดนึงครับ เพราะผมรู้สึกว่าการที่ผมมาพูดในวันนี้ครับ และผมจะพูดออกไปด้วยหัวใจ พูดให้หมดเปลือก ไม่ว่าเวลาจะเกินไปแค่ไหน ผมก็จะพูดออกมาให้หมดครับ เพราะผมคิดว่าวันนี้ผมมีครั้งเดียวครับ ที่จะได้ขึ้นมาพูดในวันนี้ครับ แต่ทุกท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าผมจะพูดเป็นชั่วโมงไม่ถึงนั่นครับผม ทุกท่านครับ อยากจะชวนดูง่ายๆครับ เคยเห็นคำกล่าวนี้ไหมครับว่า pick a flower on earth and you move a farthest star เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เป็นคำพูดของพอล ดิแรกครับ นักฟิสิกส์รางวัล Nobel Prize ซึ่งคำกล่าวนี้ครับต้องการจะสื่อความหมายว่าเมื่อเราลุกขึ้นมาทำอะไรเพียงเล็กน้อยครับหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย นั่นอาจสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือส่งผลกระทบในภาพใหญ่ที่เราไม่คาดคิดในอนาคตได้ ผมอยากจะชวนทุกท่านครับ คิดตามคำถามง่ายๆครับ หากวันนี้อำนาจและพลังในการสร้างการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในมือของผู้บริหาร แต่กลับมาอยู่ในมือของครูตัวเล็กๆครับที่นั่งอยู่ณที่นี้ครับ และเมื่อครูลุกมาสร้างการเปลี่ยนแปลง ทุกท่านคิดว่าระบบการศึกษาไทย จะสร้างจะพัฒนาจะเติบโตไปในรูปแบบใดครับ กราบสวัสดีคณะกรรมการที่เคารพครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และเพื่อนๆนิสิตป.โทครับและพี่ๆป.เอก ที่มานั่งอยู่ณที่นี้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจครับ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง กระผมนายเสริมศักดิ์อ้ายพุกครับ นิสิตครูคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ครูในโครงการผลิตครูเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และครูคนหนึ่งครับ ที่เคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราก้าวมาเป็นครูเพราะอะไร ครูคนหนึ่งครับที่รู้สึกเบื่อมากๆครับกับการที่ต้องไปนั่งฟังการอบรมที่ไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตอะไรของเราเลย และสิ่งนั้นครับทำให้บั่นทอนชีวิตจิตใจของผมมาเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าผมหมด passion ในการทำงาน ผมหมดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต และในขณะที่ passion ของผมครับกำลังดำดิ่งลงไปสู่ห้วงลึกของจิตใจ ผมยังกลายเป็นผู้ถูกเลือกครับทุกท่านครับ ผมถูกเลือกจากผู้อำนวยการครับ ให้ต้องเดินทางไปอบรมไกลกว่า 500 กิโลเมตร ซึ่งผมไม่ได้เต็มใจ ผมถูกเลือกเพราะคนคนอื่น ครูท่านอื่นไม่อยากจะไป แต่เลือกอะไรไม่ได้ครับคำสั่งของผู้อำนวยการคือคำสั่งเด็ดขาดและคำสั่งที่ใหญ่ที่สุด ครั้งหนึ่งครับ ผมเคยเดินทางไปเรียนรู้ครับ ชื่อวิชา Inspiring Learning Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ และทุกท่านเชื่อไหมครับว่าการเดินทางไปไกลกว่า 500 กิโลเมตรของผมในครั้งนั้นที่ผมไม่อยากไปด้วยนะครับ ผมได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ครับที่เรียกว่าความหมายของการมีชีวิตอยู่ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าอิคิไกแนวคิดการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายตามแนวคิดของคนญี่ปุ่น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเหตุผลที่ทำให้เราอยากจะลุกขึ้นมาครับ จากเตียงในทุกๆเช้า ผมอยากจะชวนมองง่ายๆครับ สิ่งที่ผมรักคือการเดินทางท่องเที่ยว สิ่งที่ผมถนัดผมคิดว่าผมมีความสามารถในการพูดครับ บางคนอาจจะบอกว่าผมพูดมาก แต่ผมคิดว่าผมชอบครับ ผมมั่นใจและถนัดในสิ่งนี้ สิ่งที่ผมทำแล้วได้เงินทุกวันนี้ครับ ผมเป็นครู ผมได้รับเงินเดือนทุกเดือน ถึงแม้ว่าบางเดือนจะไม่พอต่อค่าใช้จ่ายก็ตาม มีเสียงหัวเราะ ถูกต้องใช่ไหมครับ สิ่งที่โลกต้องการครับ อุดมการณ์ของผม ผมอยากจะสร้างการพัฒนานักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนที่ด้อยโอกาสครับ ให้ได้พัฒนาตนเองไปให้ไกลกว่านี้ ซึ่งหลาย ๆ สิ่งนะครับ รวมกันแล้วผมได้พบกับความหมายของการมีชีวิตอยู่อย่างครู และทุกท่านล่ะครับ ความหมายของการมีชีวิตอยู่อย่างครูของทุกท่านคืออะไรครับ และนี่ครับเป็นเพียงแค่หนึ่งความหมายในการเดินทางค้นหาตัวตนของผมครับ ที่สร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและภายในตัวตนของผม เพราะผมยังได้เดินทางไปเปลี่ยนแปลงตัวเองและพัฒนาตนเองอีกมากมายครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโครงการก่อการครูครับ หรือโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ที่สร้างและเปลี่ยนแปลงมุมมองในการสอนของผมไปตลอดกาล โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาครับ หรือโครงการก่อการครู มีแนวคิดและความเชื่อที่ว่าหากการพัฒนาหรือการศึกษาไทยนะครับ จะพัฒนาไปได้ จะต้องสร้างการเรียนรู้หรือการสร้างพัฒนาที่สร้างภาคีเครือข่ายครับ และพัฒนาครูและผู้เรียนครับ ให้เกิดภาวะการนำตนเอง ภาวะที่ต้องการจะลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือที่เราเรียกว่า change agent นั่นเองครับ ผมอยากจะถามทุกท่านครับว่า ในตอนนี้ณปัจจุบันนี้ เราเห็นทักษะอะไรในตัวเด็กไทยบ้างครับ หรือทักษะอะไรที่เราต้องการจะให้เกิดกับกลุ่มประชากรที่เรียกว่าคนไทย ทักษะการท่องจำหรือทักษะความสามารถในการเรียนรู้ด้วยระบบความคิดที่ว่า ฉันก็ต้องเรียนไปเพราะฉันก็ต้องใช้สอบ จากปัญหาการศึกษาไทยในหลาย ๆ ด้านครับ ในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างครับ จากการรายงานของ World Bank นะครับ ธนาคารโลกครับ สะท้อนให้เห็นภาพปัญหาครับของการศึกษาไทยที่กำลังเข้าขั้นวิกฤต การพัฒนาทักษะพื้นฐานครับของผู้เรียนหรือประชาชนชาวไทยครับกำลังตกอยู่ในขั้นวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นทักษะความสามารถในการสื่อสาร ทักษะทางสังคม หรือทักษะดิจิตอล หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ ผลการรายงานคะแนนพิซซ่าครับของคนไทย ที่แสดงให้เห็นว่าการศึกษาไทยตอนนี้กำลังก้าวสู่ขั้นวิกฤตอย่างรุนแรง เพราะคะแนนต่ำสุดในรอบ 20 ปี ต่ำสุดในประวัติศาสตร์ และประเทศไทยครับยังถูกจัดให้อยู่ในลำดับครึ่งล่างของตารางครับ ทั้งในระดับโลกและในระดับอาเซียน และจากปัญหาเหล่านี้ครับ หากเรามองลองย้อนกลับมามองว่าการพัฒนาครูเป็นสิ่งสำคัญ เพราะครูครับมักจะถูกกล่าวโทษเสมอเมื่อเกิดปัญหาเกี่ยวกับการศึกษาไทย หากเราเริ่มที่จะพัฒนาครูครับ ให้เกิดภาวะการนำตนเอง ความต้องการที่จะลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลง และเราลองมาดูกันสิครับว่า เมื่อครูคนหนึ่งเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตัวผู้เรียน หรือตัวของระบบการศึกษาไทยได้ในทิศทางใด ในวันนี้ครับ การศึกษาของไทยก้าวสู่ขั้นวิกฤต แต่ผมอยากจะบอกว่าครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับ เราสามารถเป็นครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงได้ ครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงไม่ได้สอนแค่หลักสูตรครับ ไม่ได้สอนแค่หลักสูตรตามเนื้อหา แต่สอนให้ผู้เรียนเข้าใจชีวิต และสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และนอกไปจากนั้นครับ เรายังเตรียมผู้เรียนครับ ให้พร้อมรับต่อความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และจากงานวิจัยครับของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดครับ โดยแคโรล ดวิก นักจิตวิทยาชาวอเมริกันครับ แสดงให้เห็นว่าที่ได้รับการสนับสนุนครับ ให้มีกรอบแนวคิดแบบ growth mindset จะสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ในอนาคตครับ และนอกจากนั้นนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ ผลการปฏิรูปการศึกษาของประเทศฟินแลนด์ครับ ประเทศฟินแลนด์เริ่มต้นการปฏิรูปการศึกษา โดยการเริ่มที่จะพัฒนาครู เพราะมองว่าครูเป็นนกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนการศึกษาทั้งระบบของประเทศเขาได้ คุณครูในประเทศฟินแลนด์ครับ ต้องพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ต้องพัฒนาตนเอง อบรมอย่างเข้มข้น และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ คุณครูในประเทศฟินแลนด์มีอิสระในการออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และผลที่ได้ครับ ผู้เรียนในประเทศฟินแลนด์ครับ มีความสามารถในการรับมือกับความล้มเหลว และพยายามต่อไปจนประสบความสำเร็จ และนอกจากนั้นนะครับ ผลคะแนนสอบพิซซ่าของประเทศฟินแลนด์ครับ ชี้ให้เห็นว่าผู้เรียนครับ ที่ได้รับการสนับสนุนให้มีกรอบแนวคิด growth mindset หรือครูที่สร้างการเปลี่ยนแปลงครับ มีทักษะความสามารถในการคิดเชิงวิพากษ์ และทักษะการทำงานเป็นทีมสูงกว่าประเทศอื่น ๆ ทุกท่านครับ ครั้งหนึ่งครับผมจำได้ว่ามีนักเรียนคนหนึ่งครับชื่อว่าโบนัส เธอมีปัญหากับวิชาภาษาอังกฤษ และเธอเชื่อมาเสมอว่าเธอไม่เก่งวิชาภาษาอังกฤษเลย แต่แทนที่ผมจะมองว่าเธอทำอะไรไม่ได้ ผมพยายามมองครับว่าเธอทำอะไรได้ดี และผมเริ่มที่จะทำให้วิชาภาษาอังกฤษครับเป็นเรื่องที่สนุกโดยเชื่อมโยงกับวิชาศิลปะที่เธอชอบ ช้าๆครับโบนัสก็เริ่มมองภาษาอังกฤษด้วยความอยากรู้แทนที่จะกลัว และพอเมื่อจบปีการศึกษาครับไม่ใช่เพียงแค่ผลการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษของโบนัสนะครับที่ดีขึ้น แต่โบนัสยังมีความสามารถในการสอนเพื่อนๆของเธอได้ด้วยความภาคภูมิใจอีกด้วย ทุกท่านเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เนื้อหาครับ แต่เป็นทัศนคติมุมมองที่เราปลุกให้เด็กนักเรียนคนหนึ่งเกิดแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองขึ้นมาได้ ที่ผมกล้ามาพูดในวันนี้ณตอนนี้ต่อหน้าทุกๆท่านนะครับเพราะโรงเรียนของเราครับได้เริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นขึ้นมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำนวัตกรรมจิตตศึกษาครับมาพัฒนาผู้เรียนให้เกิดภาวะการนำตนเองกำกับตนเองในการเรียนรู้ เราสร้างพื้นที่ปลอดภัยครับให้กับคุณครูทุกคนได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ติดอาวุธการเปลี่ยนแปลงและที่มากไปกว่านั้นครับคือเราทำให้ผู้เรียนรู้สึกว่าการมาโรงเรียนของเขาครับคือเรื่องที่หล่อเลี้ยงชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและการเรียนรู้ที่ดีของพวกเขา ผมเชื่อมาเสมอครับว่านักเรียนทุกคนมีศักยภาพที่จะเปล่งประกาย แต่พวกเขารอแค่ใครคนใดคนหนึ่งครับที่จะมาจุดประกายเส้นทางนั้นให้กับพวกเขา และเรานะครับในฐานะครู เรามีหน้าที่หรือโอกาสพิเศษครับที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือจุดประกายเส้นทางนั้นให้ผู้เรียนของเราครับเกิดการเรียนรู้ได้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด และเช่นเดียวกันครับ ผมก็เชื่อเสมอว่าคุณครูทุกคนก็มีศักยภาพที่จะเปล่งประกายครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะขออนุญาตเรียนถามท่านผู้บริหารนะครับหรือว่าที่ผู้บริหารทุกท่านในที่นี้ครับว่า ท่านจะจุดประกายการเรียนรู้แรงบันดาลใจและสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในองค์กรของทุกท่านได้อย่างไรในอนาคตครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเสริมศักดิ์อ้ายพุกนะครับที่